เรื่องเล่าประสบการณ์สุดหลอน ตอน อวสานปอบพระขวัญ ผู้ใหญ่บ้านพยายามกระเสือกกระสน มาจนถึงบริเวณป่าใหญ่ที่พระนนท์บอก ท่านฤาษีอยู่ในป่าลึกที่ไม่มีใครเข้ามาพลุกพล่านได้ง่ายๆเพราะบริเวณโดยรอบ มันช่างเต็มไปด้วยป่าอึมครึม และเถาวัลย์น้อยใหญ่คล้ายกับป่าดิบชื้น ทำให้ผู้ใหญ่บ้านหายใจลำบาก และหอบเหนื่อย อีกทั้งร่างกายที่สะบักสะบอมของแกในตอนนี้ ช่างเป็นเรื่องยากที่จะไปถึงที่หมายได้ทันเวลา ผู้ใหญ่บ้านใช้แรงกาย ฮึดสู้ทั้งที่เจ็บปวดไปทั่วทุกส่วน เพราะอวัยวะในร่างกายต่างๆที่โดนปอบเข้าสิง มันกัดกินเลือดเนื้อของแกเข้าไปอย่างมาก แต่ความหวังสุดท้ายของหมู่บ้าน เหลือเพียงผู้ใหญ่คนเดียวเท่านั้น เมื่อเดินทางมาถึงหน้าผาที่สูงชัน บริเวณนั้นมีหินแตกหักอยู่ ลักษณะคล้ายเป็นโพรงถ้ำขนาดเล็ก พื้นที่โดยรอบโล่งโปร่ง ไม่เหมือนกับทางที่เดินเข้ามาในตอนแรก ขณะที่เหลือบมองไปโดยรอบ ก็ได้พบเห็นกับบุคคลหนึ่ง กำลังนั่งบำเพ็ญภาวนา อยู่ฐานหินที่ซ้อนกัน ด้านหลังนั้นมีต้นไม้ใหญ่ ที่คอยให้ร่มเงา ชายคนดังกล่าว ใส่ชุดคล้ายสบงจีวรพระ แต่เนื้อผ้าเป็นลายเสือ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยหนวดเครา กำลังนั่งสมาธิหลับตาอย่างสงบนิ่ง ผู้ใหญ่บ้านเห็นเช่นนั้นก็มั่นใจแล้วว่า ชายที่อยู่ตรงหน้า คือท่านฤาษีผู้ทรงศีล ที่พระนนท์กล่าวถึงแน่นอน ผู้ใหญ่บ้านรีบเข้าไปนั่งพนมมือ และแจ้งข่าวร้ายกับท่าน กราบขอรับท่านฤาษี ผมมีเรื่องด่วนให้ท่านเมตตาช่วยครับ จะขอให้ช่วยเรื่องอะไรล่ะเจ้า ที่หมู่บ้านผมมีพระกลายเป็นปอบ มันกัดกินชาวบ้านตายหลายคน จนพวกเราต้านไม่ไหว พระนนท์ก็ได้ตายลงแล้ว ท่านฤาษีช่วยพวกเราด้วยเถิด ผู้ใหญ่บ้านพูดด้วยเสียงที่สั่นเครือ แต่เมื่อเห็นร่างกายของผู้ใหญ่ ที่อ่อนละทวย ท่านจึงทำการรักษาให้ ด้วยการบดสมุนไพรปลุกเสก ทาบริเวณที่มีบาดแผลภายนอก แล้วดื่มน้ำมนต์เพื่อรักษาอาการจากภายใน จากนั้นให้ผู้ใหญ่นอนพักก่อน และเดินทางในวันรุ่งขึ้น พรุ่งนี้ก็น่าจะเดินได้แล้วล่ะ นอนพักให้เต็มอิ่มนะผู้ใหญ่ ฤาษีพูดขึ้นด้วยความห่วงใย ผู้ใหญ่บ้านยกมือไหว้ ด้วยความหวังและศรัทธาในตัวท่าน รุ่งเช้าผู้ใหญ่ตื่นขึ้นมาอย่างตื่นตระหนก เพราะความปวดร้าวของบาดแผลที่มี ได้หายไปอย่างน่าอัศจรรย์ จนแกสามารถที่จะลุกยืน หรือเดินได้อย่างง่ายดาย ทั้งที่แผลอาการมันหนักขนาดนั้น ความวิเศษของท่านฤาษี ช่างไม่ธรรมดาเสียจริง ผู้ใหญ่บ้านเริ่มมีความหวังแล้วว่า ฤาษีจะสามารถช่วยเหลือหมู่บ้าน ให้พ้นจากความเลวร้ายในช่วงนี้ไปได้ ขณะนั้นฤาษี กำลังเก็บข้าวของลงใส่ย่ามของท่าน แล้วบอกกับผู้ใหญ่บ้านว่า ถึงเวลาที่เราจะออกเดินทางกันแล้ว หลังจากนั้นทั้งสองก็เริ่มออกเดินทาง ขณะใกล้จะถึงหมู่บ้าน ฤาษีได้กลิ่นสาบของศพมาเป็นระยะ ทั้งที่ไม่เห็นซากสัตว์ตายอยู่ในบริเวณนั้น แต่ทำไมกลิ่นมันฟุ้งไปทั่วเช่นนี้ แต่เมื่อท่านหลับตาภาวนาศีล กลับพบซากมนุษย์อยู่เกลื่อนพื้นดิน สภาพศพท้องโบ ถูกควักเครื่องในกินจนหมด ผู้ใหญ่ได้กลิ่นเหม็นเน่าบ้างไหม ฤาษีเอ่ยถามอย่างสงสัย ไม่มีนะครับท่าน ตอนผมเดินเข้ามา ก็ไม่ได้กลิ่นเหม็นอะไรเลย ฤาษีจึงรู้แน่แล้วว่าเป็นปอบตนนั้น ที่กำลังติดตามท่านอยู่เป็นแน่ ท่านจึงบอกผู้ใหญ่บ้านว่า ข้าจะทำพิธีตรงนี้ เพราะปอบมันอยู่ใกล้ๆเรานี่แหละ โดยใช้สายสิญจน์ตอกยึดไม้กับดินเป็นวงกลม ท่านนั่งอยู่ข้างในกับผู้ใหญ่บ้าน ฤาษีนำของเหลวสีแดงสดๆที่ได้จากศาสตร์ มาล่อให้ปอบพระขวัญหิวโหย ส่วนด้านบนนำแหปากใหญ่ ที่เต็มไปด้วยของเหลวสีแดง แขวนไว้เพื่อหลอกล่อ ให้ปอบตายใจติดกับดัก ทันใดนั้นเสียงอีกาดังก้องมาแต่ไกล พร้อมกับลมแรงที่ปะทะเข้ากับใบหน้าของทั้งคู่อย่างจัง ทำให้ฤาษีและผู้ใหญ่ใช้มือบังหน้าไว้ ทั้งคู่รีบลืมตาขึ้นมา ดูสิ่งที่อยู่ตรงหน้า มันคืออีกาดำยักษ์ตัวสูงใหญ่ ในตาแดงก่ำจ้องคอมเมนต์มาที่ฤาษีอย่างเคียดแค้น ฤาษีถอดลูกประคำออกจากคอ แล้วนับไปมาพร้อมสวดมนต์อย่างเคร่งเครียด อีกาดำได้โฉบเข้ามา แต่ก็ยังเข้ามาไม่ถึงบริเวณสายสิญจน์ จู่ๆอีกาดำได้กลายร่างเป็นปอบพระขวัญ ในตัวดำเมียม นั่นไงปอบพระขวัญ ผู้ใหญ่บ้านอุทานด้วยความกลัว ฤาษีเหวี่ยงแหเข้าใส่ผีปอบ และสวดมนต์สะกดวิญญาณ พระขวัญหลบได้ทันท่วงที แล้วสู้กลับด้วยการพนมมือสวดมนต์ เป็นภาษาเขมร มนต์ดำนั้นได้ลอยออกมาจากปากของปอบ เป็นตัวอักขระสีดำ พุ่งเข้ามาที่สายสิญจน์ จนบ่วงเวทมนต์ของฤาษีจะต้านทานไม่ไหว ฤาษีเห็นท่าไม่ดี จึงบอกกับผู้ใหญ่ว่า ข้าเอามันแทบไม่อยู่แล้ว มีอีกคนที่เป็นความหวังสุดท้าย ใครหรือครับท่าน เจ้ารีบไปตามอาจารย์ขุนเดช ที่หมู่บ้านแถบชายแดนเขมร น่าจะเป็นคนเดียวที่มาร่วมแรง ช่วยกันปราบปอบพระขวัญกับข้าได้ ท่านฤาษีต้านมันไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมรีบกลับมา จากนั้นผู้ใหญ่รีบวิ่งออกจากป่า เพื่อไปรวบรวมชาวบ้านที่เหลืออยู่ รอแกกลับมาพร้อมกับอาจารย์ขุนเดช แล้วค่อยเข้าป่าไปช่วยฤาษีอีกแรง แกเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัว ระหว่างทาง ได้สอบถามชาวบ้านในละแวกนั้นเป็นระยะว่า บ้านของอาจารย์ขุนเดชอยู่แถวไหน แล้วผู้ใหญ่ก็ได้พบกับอาจารย์จนได้ เมื่อผู้ใหญ่บ้านได้พบกับอาจารย์ขุนเดช ไม่คิดเลยว่าจะเป็นไอ้ขวัญคนเดียวกับที่ข้าเคยปราบ มันยังกล้าทำชั่วอีกหรือ อาจารย์ถามพร้อมกับรีบเก็บข้าวของเพื่อจะออกไปช่วยฤาษีให้ทันเวลา ถึงแม้ว่าสิ่งนี้จะเป็นหนทางเดียว ที่พอจะสู้กับปอบพระขวัญได้ และเหลือเพียงแค่วิธีนี้ที่จะทำให้ทุกคนรอด จากสถานการณ์ที่สุดแสนจะเลวร้ายในครั้งนี้ การตายของพนนจะได้ไม่เสียเปล่า เมื่อผู้ใหญ่บ้านกับอาจารย์เดินทางมายังหมู่บ้าน ชาวบ้านก็รอสมทบ และออกเดินทางกันเข้าป่าช่วยฤาษีในทันที เวลานั้น ปอบพระขวัญได้หายไปจากบริเวณนั้นแล้ว ส่วนท่านฤาษี กำลังนั่งสมาธิอยู่ในบ่วง ที่ท่านสร้างไว้เพื่อต้านไว้ไม่ให้ปอบเข้ามาได้ อาจารย์ขุนเดชที่ยังอายุน้อยกว่าฤาษี ได้เข้าไปพนมมือไหว้ และวางแผนในการปราบปอบร้ายในครั้งนี้ อาจารย์ขุนเดชนำคบเพลิงที่เตรียมไว้ จุดขึ้นมาเพื่อให้แสงสว่างแทนกองไฟ และชาวบ้านทุกคน ช่วยกันนำสายสิญจน์มาล้อมเป็นวงกลม เพื่อที่จะเข้าไปนั่งกันได้ทั้งหมดในนั้น คืนนี้มันช่างเงียบวังเวง ไม่มีแม้แต่เสียงสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ ตอนนี้ไม่มีแม้เงาปอบพระขวัญ สิ่งที่ทุกคนกลัวคือ มันจะกลับมาในรูปแบบไหนอีกนั่นเอง ทุกคนต่างตั้งตารอการปรากฏตัวของผีปอบร้าย จนกระทั่งเวลามันผ่านไปเกือบถึงเที่ยงคืน ฤาษีท่านลืมตาขึ้น พร้อมกับเปล่งคำพูดออกมาว่า ตื่นเถิดพวกเจ้า ข้าสัมผัสได้ถึงกระแสจิตอำมหิตบางอย่าง ที่กำลังมุ่งหน้าเข้ามาทางทิศเหนือ มันใกล้เราเข้ามาทุกที ชาวบ้านกรีดร้องมองซ้ายมองขวา ด้วยความกลัว ท่านอาจารย์ขุนเดชได้ยินเช่นนั้น จึงหยิบกริชปลุกเสกขึ้นมาถือไว้ ส่วนผู้ใหญ่บ้านเองก็เอาปืนขึ้นมาเตรียม ในระหว่างนั้นอาจารย์ขุนเดช ได้สวดคาถาไสยเวท เป่ามนต์ปลุกเสกลูกปืนของผู้ใหญ่ เพื่อเพิ่มอานุภาพ ให้มันสามารถต้านทานผีปอบได้อีกทาง ไม่นานเสียงลมกระโชกแรงจากฝั่งเหนือ ได้พัดมาอย่างไม่ทันตั้งตัว ชายร่างใหญ่ตัวดำทะมึนปรากฏตัวขึ้น ตาของมันสีแดงก่ำร่างกายของมันเต็มไปด้วยของเหลวสีแดงทั่วร่างกาย อย่างน่าสยดสยอง ผีปอบมันพุ่งตัวเข้ามากินเหยื่อที่ล่อไว้ ด้วยความหิวโหย และชะโงกหน้ามาดูทุกคนในวงสายศีลด้วยความกังวล ท่านฤาษีฉวยโอกาส เอาแหที่แขวนไว้คลุมร่างของมัน ปอบพระขวัญดิ้นสะบัดออก จนแหใกล้จะขาดเอาให้ได้ ทันใดนั้นอาจารย์ขุนเดช ใช้กริชปักลงที่หัวของมัน ผีปอบดิ้นพล่านทุรนทุราย
พวกมึงอย่าหวังว่าจะได้ปราบกูได้ กูจะเป็นปอบอมตะ
ปอบร้ายสวดมนต์สู้จนกระชากแหขาด ร่างของผีปอบเต็มไปด้วยควันดำที่ลอยออกมาจำนวนมาก มันยกมือขึ้นสวดคาถา แล้วพ่นควันนั่นไปที่บ่วงสายสิญจน์จนสายสิญจน์เริ่มไหม้เข้าไปเรื่อยๆแล้วจู่ๆร่างอีกาดำและเสือสมิงสาว ที่เป็นบริวารของมันปรากฏตัวขึ้น สองสัตว์ร้ายกรูเข้ามาทำร้ายชาวบ้าน อีกาดำ ใช้ปากจิกกัดท้องควักไส้พุง ส่วนเสือสมิงสาว เอามือข่วนกลุ่มของชาวบ้าน จนล้มลงไปนอนดิ้นพลาด อาจารย์ขุนเดชเห็นท่าไม่ดี ท่านหยิบกระบองลายพยัคฆ์ขึ้นมา แล้วฟาดไปที่เสือสมิงและอีกาดำจนมันลอยพุ่งขึ้นไปชนต้นไม้ทีละตัว ร่างของสัตว์ทั้งสองถูกเผาไหม้ด้วยเปลวไฟ ปลูกเสกและครอบงำด้วยมนต์ไสยเวท จนทำให้มันดิ้นไม่หลุด ปอบพระขวัญโมโห และแค้นที่มีคนทำให้บริวารสยบได้ จึงพุ่งเข้าหาฤาษีที่เผลอ มันพยายามใช้ปากกัดแขนของท่าน แล้วสะบัดจนกระดูกผิดรูป ฤาษีร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด เวลานั้นเหลือเพียงแค่อาจารย์ขุนเดชเท่านั้น ที่จะทำให้ทุกคนรอดได้ ท่านใช้ประคำคล้องไปที่คอของผีปอบ แล้วบริกรรมคาถาให้มันหดตัวเล็กลง จนสามารถเข้าไปพันร่างปอบไว้ได้ทั้งหมด แล้วหลังจากนั้นเวทมนต์ของประคำเกิดแสงสีขาวขึ้น ได้บีบรัดเข้าไปที่ร่างของปอบแน่นขึ้นเรื่อยๆจนผีปอบมันร้องออกมาด้วยความทรมาน ชาวบ้านทุกคน ที่ได้รับยันของฤาษีมาก่อนหน้านี้ พวกเขาใช้ยันสีแดงแปะไปที่ร่างของปอบ แปะเข้าไปให้ได้มากที่สุด จากนั้นผ้ายันได้เกิดแสงไฟขึ้นเป็นจำนวนมาก และเริ่มเผาร่างของผีปอบจนไหม้เกรียม ปอบร้ายไม่ละความพยายาม มันถอดร่างยักษ์สูงใหญ่ออก และกลายเป็นพระขวัญ ที่ทุกคนเคยพบเจอมาครั้งยังเป็นมนุษย์ อาจารย์ขุนเดชจึงเอ่ยขึ้นว่า
ทำไมไม่เลิกทำชั่วสักทีล่ะไอ้ขวัญ เอ็งตายไปจะไม่ได้ผุดไม่เกิดก็คราวนี้แหละ
มึงก็ไม่เลิกยุ่งกับกูนะไอ้ขุนเดช กูจะทำให้มึงไม่มีชีวิตซะให้เข็ด มันระเบิดพลังทั้งหมด เป็นควันสีดำพุ่งออกมาอีกครั้งมนต์ดำของมันแกร่งกล้านัก และครอบร่างของอาจารย์ขุนเดชจนท่าน เริ่มรู้สึกกระอักกระอ่วนหายใจไม่ออก มือของมันบีบรัดคอท่าน จนแทบไม่มีอากาศหายใจ ทันใดนั้นเสียงผู้หญิงคนหนึ่งก็ดังขึ้น
พี่ขวัญ หยุดทำบาปเถอะนะ ฉันขอให้ความรักที่พี่มีต่อฉัน หยุดสร้างเวรสร้างกรรมในชาตินี้เถิด ความรักไม่เคยทำร้ายใคร มีแต่คนเราเท่านั้นที่ใช้ความรักทำร้ายกัน
ทันใดที่ปอบพระขวัญ เรียบหันหาเสียงของหญิงคนรัก แล้วอุทานขึ้นว่า
น้ำเพชรของพี่
มันร้องไห้ปนหัวเราะ เหมือนเป็นปอบร้ายที่สิ้นสติ ผีปอบทิ้งตัวนั่งลงพื้น แล้วบอกกับหญิงสาวว่า
ทั้งชีวิตนี้พี่ยอมให้เธอคนเดียว ถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้เธอหันมาให้โอกาสพี่บ้างนะ
ปอบพระขวัญร้องไห้เสียใจอย่างน่าเวทนา แล้วร่างกายก็แตกสลายออกเป็นสิ่งเสียง ด้วยเวทมนต์ที่เสื่อมถอย และพ่ายแพ้ต่อความรักอันบริสุทธิ์ที่มีต่อน้ำเพชร จึงทำให้อำนาจไสยเวททั้งหมดแตกสลายไป ชาวบ้านที่เหลืออยู่ต่างดีใจ วิ่งเข้าไปกราบฤาษี ท่านอาจารย์ขุนเดช และน้ำเพชรอย่างสุดซึ้ง จากนั้นเป็นต้นมาหมู่บ้านละแวกนั้น ก็ไม่มีเรื่องเลวร้าย หรือผีปอบตนใดเข้ามาสร้างความวุ่นวายได้อีก เรื่องของปอบพระขวัญ ได้ดำเนินมาถึงจุดอวสาน และเรื่องนี้เป็นไปตามคำคมที่ว่า ความรักไม่เคยทำร้ายใคร มีแต่คนเราเท่านั้น ที่ใช้ความรักทำลายกัน เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ